สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Mitsubishi Champ สามประตูทะเบียนพสำเภายอยักษ์ สี่เก้าสองสาม กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นรถสามประตูที่ทรงกระชับดีนะครับ ท้ายสั้นๆขับง่ายครับ สนุกเลยครับ คันนี้ผมทดสอบขับมาร่วมๆสองร้อยกิโลนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมดูรอบคันนะครับ ด้านหลังสวยเลยครับรุ่นนี้ คันนี้ได้เครื่องเดิม สี่ จี สิบห้า คาบูนะครับ ขับสนุกทันใจดีครับ สีโดนแดดเลียด้านบนนะฮะ จะด้านๆหน่อย แล้วก็มีตำหนิที่แก้มขวานะครับ เดี๋ยวพาไปชมดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ สีร่อนนะครับ ตอนนี้แปะสติกเกอร์ใส่ไว้นะฮะ แล้วก็ด้านบนก็จะด้านๆประมาณนี้ครับ แต่ด้านข้างเงาดีครับ แล้วก็บนหลังคาครับ ที่มีแปะสติกเกอร์ใส่กันไว้ไม่ให้มันหลุดนะครับ แต่ด้านข้างแบบนี้เงาดีนะครับ เดี๋ยวดูด้านในนะครับ รุ่นนี้พวงมาลัย power ครับ เบาะเป็นเบาะแต่งนะครับ เบลต์สามจุดนะครับ เบาะหลังเดิมนะครับ พวงมาลัย OMP นะครับ มีเครื่องเสียงมีจอนะครับ แอร์เย็นนะครับ แต่ว่าเครื่องเสียงกับจอยังเปิดไม่ติดนะครับ ผมยังไม่ได้เช็คไฟนะครับ นี่เบาะด้านหลังนะครับ สายเขียวๆที่เห็นนี่คือสาย belt นะครับ belt เป็นแบบนี้นะฮะ ล็อกสามจุด สไตล์รถแข่งเลยครับ เดี๋ยวลองขับขี่ดูนะครับ อ๋อ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูก่อนครับ คันนี้ใช้น้ำมันล้วนนะครับ ติดแล้วนะครับ เอ่อ สามารถสตาร์ทแบบ racing ได้นะครับ ติดแล้วนะฮะ เดี๋ยวพาไปชมเครื่องครับภาษี สองห้าหกสี่ ไม่ขาดต่อนะครับ เครื่อง สี่ จี สิบห้า เดิมคาบูหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเครื่องของ e-car ตัวแรกอะครับ ที่เป็นคาบู กระจกแต่งด้านข้างเหยียบแบบนี้นะครับ โดยรวมรถโอเคเลยนะครับ ขับได้ครับแต่เก่าหน่อย สีสันอาจจะไม่ค่อยสวย ดิฟฟี่แบบนี้นะครับ ท่อแต่งลั่นๆเลยครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ช่วงล่างใช้ได้เบรกดีเลี้ยวสุดไม่ดังนะครับ ปัดน้ำฝนทำงานได้ปกตินะครับ ถ้าหารถสักคันไว้ขับซิ่งขับสนุก คันนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ทดสอบขับมาร่วมๆสองร้อยกิโล